สวัสดีค่ะ ชมดูบรรยากาศมัสยิดสวยๆนะคะ อยู่ที่กทมค่ะ สวยงามไหมคะเพื่อนๆ นี่สุดทาง หันมาด้านหน้าต่อ เป็นคลิปการเดินทางกลับจันทบุรีนะคะ บรรยากาศตอนสี่โมงเย็น
นอนมาเต็มที่แล้ว พอนั่งในรถรู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ย
มันเย็นไง นั่งรอยังปวดหัว
ลอยบอยทุกทีก็ไม่ทรมานทรมาน
เอาบรรยากาศธรรมชาติช่วงเย็นๆค่ะ
จะเปิดแอร์ในรถก็กลัวเปลืองน้ำมัน
อืมวันนี้ยังไม่เห็นรถไฟฟ้าเลย รถไฟฟ้าอยู่ไหนหนอ จะให้เพื่อนๆดู รถไฟฟ้าซะหน่อย วันนี้ก็ยังไม่เห็นเครื่องบินก็ยังไม่มี มามาครั้งนี้จะไม่เห็นรถไฟฟ้าเลย ทางออกกทมทางออกหนึ่งกิโล สุวรรณภูมิ บางนา ทางนี้ก็ไปได้
ชลบุรี
ทางนู้นไปที่นั่น โอ้ส
เครื่องบิน
ไหน คนขับรถทำไมตาดีวะ
นู่นอยู่กลางถนนนู่นนั่นนั่นนั่นน่ะ
ไหน โอ้อยู่ตั้งไกลนู่นน่ะ เห็นว่าไกลมากเลย
ไหลก็มองเห็น
มองเห็นไหม
ไหลตรงเลย
โอ้ มันมันเห็นอยู่เล็บๆในในโทรศัพท์นะ เล็บๆขับรถตาดีกว่าเราอีก
ก็มองซ้ายมองขวามองตรงอย่างเดียวไม่เหมือนกัน
ยัง
ทำซ้ายขวาแทบจะไม่ได้มองเลยนะจะบอกให้ขับรถนี่ไม่รู้หรอกสิ่งแวดล้อมอ่ะรู้แต่ข้างหน้าเดียว
โอ้แต่เห็นเครื่องบินมีอยู่ลำนึงนู่นน่ะกำลังลงมาเลยสองลำด้วยแต่อยู่ไกลไม่รู้จะทันไหม กำลังบินลงมาเลย กำลังบินลงมาเลย เห็นเครื่องบินก็ยังดีไม่เห็นรถไฟฟ้า โอ้รถติด
ก็ไม่ติดหรอก
นู่นมองเห็นไหมไกลมาก ไกลมากๆไกลมากๆใช่
ดีแล้วที่เครื่องบินส่วนใหญ่สีขาวๆเนาะ ถ้าเป็นสีอื่นนี่มองไม่ค่อยเห็นนะ
ไกลมากเลย
ส่วนนะภูมิก็ใกล้ที่พักเราอ่ะที่พักที่สองอ่ะ
ใช่
นะ
ใช่ นู่นลำเบ้อเอิบเลยอยู่ไกลมาก